สบายดีจ้ะทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับสองสาวนาพาซิมเนาะ มื้อนี้ สาวนาพามาหาหน่อไม้สังโป่งเด้อทุกคน เนาะบรรยากาศป่าหน่อไม้ เนาะหน่อสังโป่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ บ่มีน้ำด้วยทุกคนหน่อสังโป่งนะ ร้านมันเข้าเงา เห็นหน่อน้อยๆนะทุกคนเนาะแกงพอดีแซ่บ นี่จ้าทุกคน หน่อ นี่เด้อจ้าทุกคนหน่อ หน่อยาวๆจังซี่เลยจ้ะ ใส่เลย นี่เลยจ้าหน่อ จ้าทุกคนเอาหน่อนี่เด้อ นี่ หาต่อกันเลย ออกยาวๆเลยจ้า นี่จ้า สีมืดๆนิดนึงเนาะทุกคนเนาะ นี่ เนาะ สาวนาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะมื้อนี้ทุกคนมันก็สิเป็นสั้นๆหน่อยนึงเนาะ อย่าว่ากันเด้อ เนาะ นี่ทุกคนนอใหญ่นี่ คุณ ขาวๆอวบๆเลยจ้าทุกคน หากันต่อค่ะ ทุกคน นี่เริ่มได้หลายแล้วจ้ะทุกคนนี่ หาต่อจ้า ทุกคนนอนนี่ นอนใหญ่ๆเลยจ้าอวบๆนอนนางดินจ้ะนี่ ใส่ถุงเลย หาต่อจ้า ทุกคนหาไปหามาเนาะเจอหน่อไรหน่อนี่เนาะ สุ่มนี่น้อยนึงแต่ งามงาม อวบๆนี่ใหญ่เลย หาต่อจ้า นี่ทุกคน ย่างไปย่างมามาสะดุดหน่อไรตัวนี้เนาะบ่มีสุ่มเนาะแต่ว่า มันขึ้นนี่จังได๋นี่เด้ ใส่มีหากมันอยู่ฝั่งดินเนาะนี่
ผ้าทั้งเทิงนะว่ามันออก
นี่จ้ะทุกคนหนอ ใหญ่ขนาด ประมาณนี้แหละ ต่อเลยจ้ะ มันก็จะเป็นมืดๆนิดนึงนะทุกคนเนาะป้านหน่อไม้เนาะมืดมืด นี่ทุกคนนอทุกมันแข็ง มันเป็นแมง มันเป็นแมงนี่ทุกคนนอ งามขนาดนอมสุ่มนี่ คุณ ใกล้สิเต็มถุงแล้วทุกคนไปหาต่อ นอเนาะสุ่มนี้ มีตัวนี้หนึ่งนอนี่ สองนอตัวนี้ หนึ่งนอเนาะนี่นอบักไง นอที่สอง
ฮ่าเอ้ยดอกเอ้ย
โอ้ยสับฮะเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้นอที่สามเอาเลย
บินมา โคตรเยอะ เอา
นอที่สาม
เด้เอาน้องนะซ่า
นอที่สี่นี่ สับไปแล้วเนาะทุกคนเนาะดึงเอาเลยนี่โอ้หนอบักไง นี่ งามแท้งามมาทุกคน โอ้โห หนอใหญ่
ไปเบิ่งปูตัวนั้นแล้วก็ถอยเนาะ
นี่เนาะทุกคนสาวนาทอกนอไว้เนาะทุกคนนี่หนอบักใหญ่เลยนี่ เนื่องจากว่ามันเต็มถุงเนาะทุกคนต้องได้ทอกแล้วก็เอาไป เอาถุงไปหาสุ่มใหม่เนาะมีสองกองเนาะ นี่กับกองนี่เนาะ นี่เด้อนอใหญ่ๆเลยจ้ะ ไปหากันต่อเลยจ้า นี่จ้ะทุกคน นี่จ้าสามนอใหญ่ๆเลยจ้ะ สุ่มนี้นอบักใหญ่ทุกคนนี่ซองเข้าไป นี่ทุกคนนอนี่นอบักใหญ่เลยจ้ะจ้า นอใหญ่เท่ใหญ่กว่าเนาะนอนี่เนาะ เอานอเทิงนี่แน่นี่นี่
มันต้องเข้าแถวมึงที่
ได้อยู่นะเออ หน่อนี้เนาะ มาลุ้นกันเนาะทุกคนเนาะว่าสุ่มนี้สิได้จักหน่อเนาะเพราะว่ามันก็หลายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเอื้อยก็ไปซับอยู่ฝั่งนั้นแด่แล้ว ทุกคน หน่อนี้เนาะนี่สุ่มนี่ อยู่ในแจขนาดอื้อหือ มีอีกบ่ฝั่งนั้น รวมหน่อสุ่มนี้เนาะนี่ หนึ่งสองหน่อ สามหน่อ สี่ห้าแล้วก็หกหน่อเนาะเฉพาะแต่สุ่มนี้ ใส่ถุงเลย หลายเนาะทุกคนเพราะว่าถอกหน่อไว้แล้วก็ยังมาหาอีกก็ยังได้อีก เจ็ดหน่อเนาะนี่ แปดหน่อเนาะทุกคนสุ่มนี่กับหน่อนี่เนาะโอ้โห ได้หลายเลยเนาะเฉพาะสุ่มเดียว มาไปหากันต่อเลยเนาะเอ้ยลงมาพุ่นละ นี่ทุกคนมาเก็บหน่อใส่ถุงเนาะ เพราะว่าสิหาออกแล้วก็เมื่อเลยบัดนี้ โอ้ว้าวสนาเก็บหน่อกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนสองหน่อใหญ่ๆเลย เอาซับเลย ปูน ออกหลายเนาะทุกคนเนาะ ตอนมาหาทำอิฐตอนอันอยุสุมทำอิฐนอนน้อยๆเนาะ มาฮอดแถวเทิงเลยหนอบักแง่บักแง่ เด้อทุกคนสรุปผลหน่อไม้เนาะที่ไปหามันได้หลายได้หลายว่าคุณนะ อือหือ หลายขนาดเอาอยู่หงนี้ออกน้ำ ทุกคน หน่อไม้ได้หลายได้หลายว่าเนาะอันนี้หน่อไม้สังโปงเนาะ เต็มเลยเนาะ โอเคจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ สบายดีเด้อจ้า
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two.